ก่อนอื่นมือใหม่ยังไม่ได้เครื่องมือเลย แต่เรากดเข้าไปในการตั้งค่า แต่ระบบทำไมไม่ให้เรากรอกข้อมูล สังเกตไหมครับ ดังรูปนี้นั่นแปลว่าอะไร และผมก็จะอธิบายให้กับเพื่อนๆมือใหม่ฟัง สาเหตุที่เรากรอกข้อมูลเลขบัญชีไม่ได้ หรือระบบไม่ให้เรากดเข้าไปตรงอัปเดต หรือกรอกข้อมูลเลขบัญชีนั้นแปลว่าอะไร ตอนนี้ระบบเขากำลังตรวจสอบว่าโปรไฟล์ของเราเพจของเรา มีกี่เพจ มีกี่โปรไฟล์ มีกี่ตัวตน เพจจริงเพจปลอม สายงานก๊อปปี้งานคนอื่น สายเทาสายดำประมาณนี้ ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราไหม คล้ายๆกับระบบให้เราลงคลิปหรือโพสต์ไปเรื่อยๆ และให้มีเหรียญสมมติว่าได้เหรียญ500 ประมาณนี้ผ่านไป 1 เดือน หมายถึงว่าเราได้เครื่องมือแล้วนะ 1 เดือน 2 เดือนเดือน30 วัน 60 วัน ระบบให้เรากรอกข้อมูล หมายถึงว่าให้เราใส่เลขบัญชีประมาณนี้ พอใส่เสร็จปุ๊บหรือยังไม่ใส่ระบบตรวจสอบเจอแล้วไม่ใช่เพจตัวจริงของเรา หรือเราไปก๊อปงานคนอื่นมาประมาณนี้ ระบบอาจจะให้เราติดแดงหรือไม่สามารถสร้างรายได้ได้ แต่ถ้าบางคนผ่านแล้ว 1 เดือน 2 เดือน 60 วัน ระบบให้เรากรอกข้อมูลเลขบัญชีเพิ่มข้อมูลเลขบัญชีเสร็จ ระบบยืนยันตัวตนเสร็จปุ๊บโอเคเราผ่านเราถึงจะได้รับเงินประมาณนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือมือใหม่นะ ให้เราเข้าใจอย่างนั้น เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างจะเห็นคือยอดที่เราจะได้รับกดเข้าไปพอกดเข้าไปด้านบนขวามุมสุดเห็นรูปฟันเฟืองก็กดเข้าไปเห็นไหมครับ ด้านล่างดังรูปนี้คือเราไม่สามารถอัปเดตได้ เขาบอกว่าหากต้องการอัปเดตคุณจะดำเนินการเริ่มต้นให้สำเร็จสมบูรณ์ ซึ่งสามารถทำได้ด้วยการสร้างรายได้ให้ถึงเกณฑ์ที่กำหนดภาษามันจะเป็นภาษากฎหมายกำกวมเหมือนกับแปลไทยแปลไทยอีกสรุปง่ายๆคือให้เราสร้างรายได้ไปก่อน ให้เราสร้างรายได้ไปก่อน ให้เราทำคลิปไปก่อนให้มีเหรียญในระบบ 1 เดือนผ่านไปหรือ 2 เดือนผ่านไปหรือ 60 วันในระยะเวลาที่ระบบกำหนด สมมติเราได้เครื่องมือ แต่ระบบยังให้เรากรอกข้อมูลอย่างเงี้ยได้เหรียญละประมาณ 300-400 เหรียญตื่นเช้าขึ้นมาระบบให้เรากรอกข้อมูลผ่านไปละ1เดือน 2 เดือน ระบบให้เรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยโอเคยืนยันตัวตนเสร็จปุ๊บกรอกข้อมูลเลขบัญชีเสร็จเราก็จะได้รับเงิน สมมติบางคนอีกภายใน 1 เดือนระบบตรวจสอบละสายงานก๊อปบางคนนะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไปก๊อปงานคนอื่นมาเอาง่ายๆระบบตรวจสอบเจอได้เหรียญประมาณ 200 หรือ 300 เหรียญแล้วตรวจสอบเจอติดแดงแต่ยังไม่ให้เรากรอกข้อมูล นี่แหละคือณตอนนี้ระบบเขากำลังตรวจสอบ AI กำลังทำงานหนักฉะนั้นนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจใครที่ได้เครื่องมือผ่านนะครับในการสร้างรายได้ให้เราลงคลิปไปเรื่อยๆทำผลงานของเราไปเรื่อยถึงเวลาระบบก็จะให้เรากรอกหรือใส่ข้อมูลเลขบัญชีที่แท้จริงของเรานะครับสุดท้ายผมแนะนำนะมันจะมีอยู่ 3 หน้า หน้าแรกที่เรากรอกข้อมูล ผมแนะนำกรอกชื่อเป็นภาษาอังกฤษหน้าแรกสำคัญที่สุด ชื่อนี่ห้ามผิดชื่อให้ตรงกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน เราจะทำงานที่กรุงเทพสมมติต่างจังหวัดแต่ชื่อที่อยู่นามสกุลเนี่ยให้ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนเลย บัญชีก็เหมือนกัน ธนาคารกรุงเทพกรุงไทยกสิกรประมาณนี้ดีที่สุด แล้วใครที่อยู่ต่างประเทศล่ะชื่อของเราตามบัตรแล้วก็เลขบัญชีก็อยู่ที่ไทยดีที่สุด ตั้งค่าที่100 เหรียญภาษีที่ 0% ลองไปปรับใช้ดูนะครับ